สวัสดีค่ะวันนี้น้องอ้อยหอยใหญ่ใส่โครกมือนี้น้องอ้อยจะพาพี่น้องมา อ่อมหอยขมแกงหอยขมหรือแกงแบบแกงไส้ข้าวคั่วหอมๆนะคะเนาะแล้วก็มีอีกหนึ่งเมนูพอดีคุณน่ะแกสั่งเห็ดไว้มาเบิ่งกันเลยว่าน้องอ้อยมีอีกหนึ่งเมนูเป็นเมนูอะไรนะคะ นี่ เห็ดกอแดงๆเนี่ยค่ะถุงละร้อยห้าสิบบาทเพิ่นนำพึ่งเอามาส่งเมื่อกี้เดี๋ยวน้องอ้อยจะแกงให้พี่น้องได้ชมได้ชิมกันแบบ อร่อยอร่อยนะคะเนาะนี่
อันที่แรกว่าสิ
วันนี้ค่ะพี่น้องคะพอดีน้องอ้อยมาส่งผัดไทยข้างบ้านยายท่านค่ะพี่น้องคะเหมือนยายท่านเซ็กซี่
โอ้ย เราจะมาถ่ายรูปยาย
ยายท่านว่าจะมาทายดอกว่าสันเครื่องโตก็ได้เอา
สวยว่ะเออ
พอดีมาส่งผัดไทยค่ะพี่น้องคะก็เลยสิมันซิมหมักโอเวียงกันยายท่านเนี่ยว่าสันเอาโพตนามากก็ได้ยายท่านเอาเครื่องเด้อ
เออ
ยายท่านสวัสดีค่ะ
ยายท่านอยู่แบบสบายสบาย
มาแบบว่าได้ตั้งใจค่ะพี่น้องคะพอดีมาส่ง
จ้ะ ซิมซิมซิม
อัน มาส่งผัดไทยก็เลยอยากมาซิมส้มโอเวียงแก่นค่ะส้มโอดังของเชียงรายนะคะเนาะ ซิมมาสั่น
อยู่ปาดใส่
บางหันเอิ้นหาแม่ค่ะบ่เห็นน้องอ้อยว่าสิรักโยกกันบักโอไปอยู่ผู้ใดอยากเห็นยายท่านเซ็กซี่นะจ๊ะ ยายท่านว่าบ่เอาบ่เอาบ่เอา
ว่าต้องไทยนะ
โอ้ยเจ้าของรถไปทางใดเบิดน้อเนาะ
จะอัน มั่งอันหลังคารถเพิ่นสิไปเฮ็ดรถบ้านเลย ว่าอยู่ในบ้านนั่นบ่
อืม เอาไปอยู่แต่ว่าน้องอ้อยบ่ได้บ่ได้ถือเงินมาเด้จ้ะ
รถตู้รถหยังก็อยู่อยู่ว่า เออเอาไปไปโลด
เอาไปไปโหลดว่าซั่นเอาหน่วยนึงมีถุงบ่เนี่ย
เออเอาไป
แล้วอุ้มไปก็ได้ป่ะ อืม หวานขนาด หวานขนาดเลยจ้า
ขายฟังทั้งคุณเนี่ยว่าจะไปฝากอยู่
อืม นี่ค่ะ มาส่งผัดไทยก็ได้ลวดเห็นบักโอน ยายท่านขายบักโอมาซิมบักโอเวียงแกนก่อน เหมือนแมวนอนสบายสบายพี่น้องค่ะ อันว่าสิแกงหอยกับแกงเฮ็ดสู้พี่น้องเบิ่งกับบ้านได้แกงเฮ็ดดอก ค่ายากอยู่ อาจ้าเดี๋ยวให้ยายท่านใส่ถุงก่อนเด้อจ้าเด้อ อ่านี่ค่ะพี่น้องค่ะพอดีน้องไอพอแล้วว่ากำลังสิไปหาซื้อผักแป้น ได้ผักแป้นยายท่านค่ะ ก็เลยสิปาดเอายายท่านว่าบ่ต้องซื้อดอกว่าสั่นให้ฟรีค่ะให้ฟรีน้องไอก็สิปาดเอาพ่อไปใส่ได้จังสิมาเอาไม้เรื่อยๆนะคะเนาะเอาพ่อได้ใส่ได้สวย แล้วจ้ะเนาะนะเดี๋ยวมาสวัสดี
โอ้ยอ๋อนี่นะ
มา มามาเอาผักเป็นยายท่านมาหาสาวฝ่ายสวัสดีค่ะ
เออสวัสดีค่ะ สวัสดีเอฟ
เสีย
ซี พี่ออยทุกคนนะคะ
จ้ะห่างหายไปโดนเนาะ
ห่างหาย
เข้ามาพอกันพี่เวลาโหดบ่
เออ <laughs> แมนแมน
มันต้องตะเวนตกดินนะคะเนาะ
ตกตกกินตกกิน
อ่ะเดี๋ยวให้น้องฝ่าย
แม่ไฟจะตัดให้ไหม
น้องฝ่ายปาดให้อ่ะให้น้องฝ่ายเป็นผู้ปาดผักแป้นให้เสียไปพัดไทยพอดีผักแป้นเบิด นั่นล่ะเอาจะเครื่องกับเครื่องนั่นล่ะพ่อเอาตำๆจังหน่อยเดี๋ยวมันสิปรุงมาจ้ะ มันมีดมันยาวเนาะ อือเอาอันเอิญน้องฝ่ายมาตากแดดผม
เฮ็ดจังไดขายของ
ผิวเพิ่นเลยสิเสีย
โอ้ มันบ่เสียไปใส่หรอก
อืม <laughs> มันอาบน้ำมันนี่ละตีผักแป้นยายท่านงามให้กำลังสิไปหาผักแป้นพอดีว่าสิไปหาใส่ผักแป้นเบิด
อาบแล้ว อืม ขายดีเนาะขายม่วน
จ้าขายดีอยู่ นาติมนาติมน่ะกับสั่งหกกล่องเลยเอามาส่ง
เออคือแบบอ่าเขาเรียกว่าไงอ่ะส่งส่งส่งถึงที่เลยใช่ไหม
ค่ะส่งบ้านลองหวาย
เดี๋ยวเข้าไปล้างใหม่นะเพราะว่า
จ้ะ คิดถึง เอฟ ซี คิดถึงน้องฝ่ายบ่ได้มาหาโดนแล้ว
เอ้ยกำลังเดินได้กำลังเบิ่งได้สองคลิปหนึ่งเด้อ
อืมจ้า <laughs> เออ
ลองดูดูเด้ออย่าหายจาก เอฟซี เราอะดิ
อืมบ่ไปละบ่ไปละ มาละ
นี่ยังบ่งปะวะ
คิด บ่
รอกันนะหายังบ่งปะ
<laughs> อืม
เดี๋ยวเอาตัวใหญ่ๆดิ
จ้ะ หูหูหมองมาเอาแหละ
อืมมันมันมันเกิดมันเกิดเร็วๆได้นี่
จ้ะแล้วเดี๋ยวก็ปรุง
ใช่มันเกิด
อันนี้สงสัยยายไปคั้นสมตี้ดีซุ่มสันๆนี่
แมนแยกกระตัดออกเพราะว่า
อืม ลุงเด่นไปทางไหนลุงเด่น
เรียนอันถ้าตัดตัดตัดคลิปแล้วก็สินอนต้มคืนเมื่อคืนเพิ่น
อืม อืม
เพิ่นจัดหนักกับตะลี
มือ มือขึ้นทำงานหนักกว่าติ
ยกแก้ว
เอ้ยผิวได้สีเสียเอานางเอกลุงเด่นมานั่น
เอ้ยมันเสียละ
ตากแดด เพียเด่น
อันนี้อากรเงินนะ
ฝรั่งติอ๋อพอละไล่แล้วไล่แล้วจ้ะ
เอาไปหมด
พอเดี๋ยวมืออื่นมือฮื้อเดี๋ยวอยากกะสิหยุดละ
เอาก็จะซื้อไปยัง
จ้ะพอดีมีพอดีมีธุระ วันที่สิบแปดนั่นตัว มีธุระ
อ๋อ
อ่าไว้หันหลายมันปรุงโอเคขอบคุณน้องฝ้ายค่ะอาศัยถุงให้นะจ้า
โอ้งาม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 ตารางเอาเด้อ
จ้า
น้องไปก็นี่เราบ่ค่อยได้ไปไสเราเพราะว่าเพิ่นมาเฮ็ดเฮียนนะคะได้แล้ว
จ้า
ก็บ่ค่อยได้ออกไปหา
ให้ถือซอยปะ กล่องกะไก่ไก่
โอ้ยเจ้าพ่อมึง
<laughs> ยังก็เอาไม่ดู
ขอโทษ เฮ้ย
อ่ะเดี๋ยวพอดีอาจจะได้มาแป๊บเดียวครับพี่น้องคะเพราะน้องอ้อยก็เปิดร้านอยู่และกะ
เปิดร้านอยู่เนาะ
มันเป็นเวลาที่แบบมันไม่ใช่เวลา
เดี๋ยวเดี๋ยวอันมื้อใดมานั่งมานั่งมานั่งเมาม้อยกันอยู่บ้านเนาะ
มานั่งถ่ายคลิปเนาะเออมานั่งมาอ้อยถ่ายคลิป
มาเด้อมาเด้อคิดฮอดอยู่เด้
จ้า จ้า
บ่เห็นกันหลายมื้อหลายก็คิดฮอดอยู่เด้
อืม โอเคค่ะ ขอบคุณน้องฝ้ายค่ะ
จ้า
จ้า
บ๊ายบาย
พี่น้องคะหลังจากขายของก็ฝากไปส่งของนะจ๊ะเนาะมื้อนี้ก็สิลุงตุ้งนั่งจักหน่อยหกจักหน่อยเพราะว่าพอดีให้คุณนามาต่อหลังคาให้พี่สาวเฮ็ดเป็นอีกร้านหนึงขายอันน้ำเงี้ยวข้าวซอยนะคะเนาะอ่ะก็ได้ผู้สาวมาล้างอันเฮ็ดให้ สาวล้างเฮ็ดกอให้แดงๆงามๆพุ่นนะจ๊ะอ่ะน้องนุชสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
อื
เห็ดกองามๆค่ะ
ม
คนบ่งามก็สร้างว่าแต่เห็ดงาม
เฮ็ด <laughs> ได้เฮ็ดดอยพระบาทมาซื้อเพิ่นนะจ๊ะเนาะเบิดนี่ก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะเดี๋ยวน้องอ้อยจะแกงให้เบิ่งนะคะเนาะว่าจะหน้าตาออกมาเป็นยังไงแกงเห็ดกอ มาค่ะพี่น้องคะได้เวลาแกงเห็ดกอแล้วค่ะพี่น้อง อ่าใส่น้ำนิดนึงพอนะคะเดี๋ยว น้ำเห็ดมันจะออกเอง นี่ เครื่องของอ้อยบ่มีอย่างหลายก็จะเป็นหัวหอมกับพริก โขลกบ่ต้องเผ็ดหลายเด้อจ้าเด้อ เพราะแกงเห็ดเผ็ดหลายมันบ่แซ่บมันจะตัด รสชาติเห็ด ใส่พริกกับหัวหอมแดงแล้วก็ตะไคร้ ตะไคร้ก่อนค่ะ สักสามหัว อ่ะ ตะไคร้สามสี่หัวใส่ไปเลยจ้า ปรุงด้วยน้ำปลาร้าหนึ่งทัพพีจวด ผงนัวจักน้อย เกลือปลายช้อนครับเกลือ แล้วก็รสดีหรือผงปรุงรสอ่า น้ำเดือดแล้วเขาก็ใส่ เห็ดนะคะนี่ เห็ดกับไอ สม สมปอยค่ะ สมปอยภาษากลางเขาเรียกยังนะครู สมปอยภาษากลางเขาเรียกยังส้มปอยนะบ่ <laughs> อ่ะใส่เห็ดลงไปจ้า จวดจวดจวด อ๋อ อ่ะนี่นะคะ อ่ะแล้วก็ปิดฝา รอจะให้เห็ดสุกนะคะเนาะเดี๋ยวเราก็มาซิมรสชาติกัน เดี๋ยวน้ำเห็ดก็มันจะออก สีเห็ดมันจะซีดแล้วก็น้ำมันจะแดงค่ะ อืม ว่านะคะพี่น้องคะ เป็นแกงเห็ดนะคะต้องให้มันแหล่สีมันแหล่ก็นี่จักหน่อย นะคะเนาะ นางเอกนางเอกน้องอ้อยก็มาแล้ว เบิ่งด้วยครับเป็นผู้ใด นี่ค่ะเบิ่งบรรยากาศเอาหลานชายสวัสดีครับ
แม่ขอน้ำนะ
เพื่อนนะ คือคืนค่ะเบิ่งรถเต็มหน้าร้านอยู่ค่ะ
น้ำ
น้ำเปล่าอยู่ในเหยือก
เพื่อนนะนางเอกสาวพิมพ์สาวพิมพ์ผ้า ตอนนี้น้องอ้อยกำลังแกง แกงเห็ดกอพูนะลูกค้ามาแล้วไปเยอะ น่ะนี่ ทางผีนะคะระวังจุดรอแกง
โอ้โหผู้ใดนั่น สวัสดีค่ะ
อ่ะ
เก่งแท้
พิมพ์เปิดน่ะสาวพิมพ์มาก
ดีได้มีสี่จุด
รถเต็มหนาร้านอยู่ค่ะแจ็คคือใส่ผูค่ะ อุ้ยน้องพิมพ์ น้องพิมพ์สวัสดีค่ะ <laughs> กำลังแกงเห็ดก่อเดี๋ยวมากินเห็ดก่อด้วยกันค่ะ
เก็บเห็ดมา
อืมนี่ค่ะอ่ะเดี๋ยวไก่ๆจะเสร็จแล้วค่ะแกงเห็ดเฮา อืมเสร็จแล้วค่ะพี่น้องคะใส่ผักอีตูหอมๆแล้วเสร็จปิดแก๊สจ้า หอมมาก
แม่นบ่ล่ะ
หนาพอดีนะ
กับปูมารด
หอดคิวตำบักหุ่งคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะตำบักหุ่งแล้วแรกก็สกินข้าวแล้วค่ะ ข้าวเที่ยงเดี๋ยวนี้จักโมงนี่สามโมง โอ้ยลืมบอกยายสางอันย่ำบักหุ่งเพิ่มบักหุ่งเพิ่มกับมี่ แห้ง
ดังขึ้นอีกเพราะหางมันตก
ได้กินข้าวแล้วค่ะ
หาง
ปลาแห้งก็ไม่ได้โทษ
นะจำนี่ก็กินปานใด
ค่ะแห้งละเอียดไป
แนะนำพอเนาะ
เท่าใดล่ะนั่น
หกสิบบาทซึ่งโบเวียงแก่นไปซื้อยายท่านมา
อืม
โอ้ยสุดซอยอีน้องเก้าหาแตะกอนเนี่ยได้น้อยจังซี่ล่ะเนี่ยมันหันมาได้บ้างเนี่ย
อันนี้ลุงเด่นเพิ่นไป เชียงของเชียงแสนมาตี้เขาไม่ได้เจมานั่ง
ไปสองเที่ยแล้วบ่ถาคิวเขา
ย่างแล้ว
ว่าพุ่น
คือบ่คุ้ยออกนี่ล่ะยายหมอกกินข้าวบ่ได้เออ
เดี๋ยวเอาแกะให้นะ
มาวัดได้สองสะอันหลวงพ่อมาได้สามสี่มื้อ
นะให้แกะก่อน
อัน
รอคิวอย่าง
อืม
งานข้างหน้าก็มีขวางอยู่ก็เลย
โอ้ย ล้างทีละค่ะ
อืม
ชึบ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 
สีกเอาตัวบ่ให้พ่อใหญ่ใน
เห็นเล็บพญานาคละเกรงใจ ผู้ใดเอาตะรวมบ่ บ่แม่น
เบิดเมียงมัน มันกระสน
เอิ้นขวัญค่ะแม่
บ่ดะ
พระเยซูลาเพิ่นมา
ส้มโอเวียงแก่น
โอ้น้ำ น้ำน้ำ
หอมตะบักหุ่งบ่ได้เอาบักน้ำให้เดินบีบ
น้ำมนต์เอามา
เออน้ำมนต์นั่นเด้อ
ใส่เนาะ
เอาคนละขวด
จำได้ตั้งไง
เอาติดมือ
เพิ่นเป็นผู้เทให้อย่างดีเห็นไหม
จังไหนเอาซ่อมมา
จักสอนอยู่เฮียนพุ่นเบิดติ
น้ำมันต์กินหรือว่าน้ำมันต์นี่
กี้
เฮ้ยดำหุ่งกระแสบคือเก่า
ของแท้ในติกใหญ่เลยเพิ่นเฮ็ดไว้ถ้าบ่อีหลีเพิ่นก็บ่ให้ถ้าผู้ผู้อื่นเพิ่นก็บอก
เว้ย
เปิดเอาเลยนั่นน้ำทิพย์อยู่กล่อง
ฮะ เผ็ด
อันนี้เพิ่นเทอยู่ถังให้เลยเพิ่นเฮ็ดไว้แล้ว
เป็นเทให้ เป็นผู้เทให้
มักสมกินมะกอกด้วยนั่น
ที่แรกก็บ่ฮู้ว่าน้ำมนต์เนี่ยข่อยว่าติ๊กหยัง
อุ้ยลูกไข่ ยายหมอก ลุกขึ้น เตะปีบตึงๆเลยติ
เบิ่งอีน้องนี่นักเรียนมสามหวัง
บ่ได้ยินเว้าบ่ดิ
บ่
นอนทำการบ้านใส่หูฟังพร้อมกับเสียบปลั๊กชาร์จโทรศัพท์
ข้าวเกาวะ
ไปด้วยโชคร้ายโดนไฟช็อตตาย
โอ้ยฉันเห็นสองคนแล้ว อีหนึ่งนั่น
ซิม
มหก
แกงเห็ดให้พี่น้องเบิ่งก่อนจะค่ำ
เถียงแกแดเทียงเทียยากับปูกัน
แกงเห็ดก็มันดอกแดงๆแกงออกมาแล้วมันจะเป็นสีนี้เลยจ้ะเด้อ
นั่งลงนั่งลงพะนะ
อืม
หมักเขารักบอล
เออ โอ้ยสวยนะ
บอลรัก
ยัง
แซ่บค่ะใส่อีปูนา ข้าวบ้านๆเฮากินจังซี่ก็แซ่บหลาย
บ่ไปลูกไอ้ไปบ่ บ่ไป
แซ่บแห้งกัน ย้อนนั้นได้กินข้าวสวยบัดนี้ล่ะ
ลิตาลิตาเอานะ
จนว่าบ่ายสามโมงเนาะค่ะเนาะ อ่ะถ้าผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องอ้อยหอยยายใส่ครกด้วยค่ะเด้อ
เขาสวยจังไดเขาเศร้าตัวนี้
บ่คือไม่ใหญ่
ข้าวสวยข้าวเช้าร่วมกันสามคาบเลยเนาะ
จอม
อืม
อืม
แกงเห็ดจ้าแกงเห็ด
สุดท้ายแล้วไปสู่
ให้มันกลุ่มสามหมื่นซะเถอะว่า
อืม
เพิ่นหิวคือกันเด้กูเป็นผู้เอาหลานก็ได้
มาแม่ อุ้มหลานกินน้ำบ่
อืม
อยากให้ท่านผู้ชมเห็นหายผุนนั่งกอดหลานสองคนสามคน
อ่า
นะลาก่อนเด้อจ้าเด้อจังใดก็อย่าลืม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องอ้อยในเด้อจ้าไปละจ้าสวัสดีค่ะ เดี๋ยวสิแล้วแต่ละคลิปเนาะค่ะเนาะ เรื่องขายของเรื่องถ่ายคลิป
อัน
จ้ะไปแล
เที่ยสิ้แล้วนี่ซุมเอาลูกเอาหลานสิขาคนไทยถิ่มอยู่นี่
ว